วันนี้พลายภูผา มาไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาเขียวนะครับ เราไม่สามารถให้เสียงคำบรรยายได้ ฟังภาพและเสียงต้นฉบับนะครับ